สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ CrazyhawkFarm อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจของบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่พยายามค้นหาตัวเองนะครับ และทำทุกๆอย่างด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรตามผมมาครับ สวัสดีครับคุณเคครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังเช็คความเรียบร้อยของนกอยู่ครับ
โอ้โห นี่คือเหยี่ยวที่ฝึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
เชิญนั่งครับ
ได้ครับผม แม่คุณผู้ชมครับ และที่นั่งอยู่ข้างผมนะครับ คือคุณไกรโอฬารกุลธรนะครับ เจ้าของ CrazyhawkFarm นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าคุณเค นี่คือเหยี่ยวที่ใช้ฝึกยากไหมครับ
ใช่ครับ อืมไม่ยากครับถ้ารู้แต่ถ้าไม่รู้คือของพวกนี้มันต้องใช้ประสบการณ์
ฝึกมากี่ปีแล้วฮะ
10 ปีแล้วครับ
10 ปีครับ
ใช่ครับปีนี้เต็ม10 ปีแล้วล่ะ
ก่อนที่จะมาทำการฝึกเหยี่ยวเหล่านี้ครับ คุณเคทำอะไรมาก่อนบ้าง
หลายอาชีพครับเริ่มต้นที่อยากจะเป็นอาชีพแรกก็คือนักกีฬาสนุกเกอร์ตอนนั้น ยังเด็กๆเราก็ชอบทำอะไรที่มันสนุกแล้วเราชอบนะเห็นพี่ต๋องเขาแทงสนุกชั่วโมงนั้นเขาดังมากในยุคนั้นนะใช่ก็อยากเป็นอย่างเขาเลย
ครับ อ๋อยุคนั้น เหมือน แล้วฝีมือเป็นไงฮะตอนนั้นฮะ คุณเคฮะ
โอ้ ก็เริ่มมาเรื่อยๆอะครับแต่ถือว่าผมใช้เวลากับมันเยอะนะสนุกเกอร์อะ
ครับ
ก็ฝีมือเรียกว่าอยู่กลางๆดีกว่ามันเอาดีไม่ได้อะ
อ๋อ
<laughs> พยายามแล้วพยายามมานานให้เวลาเยอะมากแล้วดูแล้วมันไปไม่ได้แล้วมัน
นานกี่ปีครับ
8 ปีครับ
โอ้8 ปีเลยครับ
ใช่ครับ7-8 ปีอะ
โอ้แล้วโหก็หลุดจากการที่โฟกัสอยากจะเป็นนักสนุกเกอร์
จริงๆแล้วหลุดจากการโฟกัสจริงๆอะประมาณ4 ปีแรกผมก็แทบจะถอดใจอยู่แล้วแต่ก็ยังดื้อยังตื้ออยู่หน่อยๆ
ครับ จากสนุกแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ก็หลังจากเล่นสนุกได้4 ปีอ่ะพอมารู้ว่าหัวเขาถ้าภาษาสนุกเขาเรียกว่าหัวใจรั่วนะคือเราไม่นิ่ง
ฮะ ฮะ
ก็เริ่มหันไปมองกีฬาแข่งรถแล้ว
ถ้าจะไปจับเรื่องรถนี่จริงๆต้องมีต้นทุนนะครับ
ใช่ครับตอนนั้น
เอาทุนจากไหนครับ
พ่อครับ
อืม
พ่อผมมาชอบ
ครับ
พ่อผมชอบรถอยู่แล้ว
ครับ
นะตัวผมเองอ่ะผมก็เอาอิทธิพลส่วนใหญ่เลยมาจากพ่อนั่นแหละนะแต่ว่าพ่อผมเขาไม่ได้แข่งรถอะไรนะแต่พอผมชอบเนี่ยเขาก็สนับสนุนพอสมควรครับแต่ว่าที่บ้านก็ฐานะปานกลาง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้สนับสนุนเยอะแยะอะไรแต่มันก็มีมากพอจนผมลงแข่งในบางรายการได้
ครับ อืมโอ้นี่ลงแข่งเหรอครับ
จะเป็นรถแดกนะครับไม่ใช่เป็น
ครับ
circuit นะ
แล้วเป็นไงบ้างครับเส้นทางการเป็นนักแข่งรถครับ
มันก็ เรียกว่ามือสมัครเล่นดีกว่าครับ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะเงินทุนเราไม่พอที่จะทำ แบบเป็นจริงเป็นจังนะ
ครับ
สุดท้ายผมก็เลยมาต้องหาเงินกับมัน ผมก็เลยมาเปิดอู่
อืม อ๋อเปิดอู่
ใช่ครับเปิดอู่ทำรถเนี่ย
ปีไหนครับ
ก็เปิดอู่ทำรถประมาณปี42
โอ้โฮช่วงเศรษฐกิจกำลัง
ใช่ครับ
ฟองสบู่แตกเลยครับ
ฟองสบู่แตกแล้วแต่ว่ากีฬาพวกนี้ฟองสบู่แตกก็จริงอ่ะมันก็ลดแค่ลดลงแต่มันไม่ได้ถือก็หายไปเลยครับเพราะว่ามันเหมือนกับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็แปลกนะบางทีคนถ้าเขาพอมีเงินอ่ะมันก็จะสวนกระแสตรงนั้นได้แต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนที่ช่วงดีๆครับช่วงก่อนฟองสบู่แตก
ครับ ตอนที่ทำอู่นี่คือทิ้งการแข่งรถเลยใช่ไหมครับ
ก็ยังมันอยู่ในสายครับคือทำอู่นะอู่รถแข่งนี่แหละ
อืม ครับอืม
ครับทำไปแข่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อก็ไปทางเดียวกัน
ใช่ให้มันหาเงินเข้ามาในตัวมันให้ได้
ครับแล้วดีไหมครับ
ก็ดีครับเปิดแรกๆดีเลยแต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่ว่าผมอายุน้อย
อืม ครับ
ผมทำรถเองไม่ได้ ผมก็ไปจ้างช่างมาไปอะไรมา
อืม อืม
พอเราต้องง้อช่างอะครับ
ครับ
ปัญหาเริ่มเกิดแล้วเริ่มมีการเขาเริ่มไปรับงานเองมั่งดึงลูกค้าเราออกไปมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
สุดท้ายถ้าเราจะไล่เขาออกอู่เราก็ต้องปิดอีก
อืม
มันก้ำกลืนมากตอนนั้นนะครับ
ครับ โอ้
คือสุดท้ายผมเริ่ม ตัวเองอะตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ด้วย
ครับ
จะมาเป็นช่างเต็มตัวเลยมันก็ยังไม่พร้อมครับที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ยิ่งผมอะเคยมาลองทำดูเองในช่วงที่ช่างมีปัญหาพอได้ลงมือทำแล้วว่าผมรู้สึกว่าการเปิดอู่ของเราอะ แค่อยากจะได้เงิน
อืม
เรารักที่จะแข่งรถ
ครับ
แต่พอมาซ่อมรถมาจับรถมาเริ่มมาไขน็อตเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่แนวละ
อืม อืม
ผมชอบที่จะออกไปอยู่ข้างหน้ามากกว่าจะอยู่ข้างหลังอะไอ้กับอู่เนี่ยผมอยากจะเฟดละอยากจะออกจากมันละ
อืม แล้วการเลิกทำอู่นี้มันมีผลกระทบต่อการจะเป็นนักแข่งรถด้วยไหมครับ
มีครับเลิกเลยครับ
อ๋อเลิกเลยเหรอครับ
ใช่ครับคือเมื่อเลิกทำอู่เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนละตอนนี้เพราะฉะนั้นมันต้องเลิกแล้วครับ
อ๋อ ทีนี้พอเราเลิกทำอู่แล้วก็รวมถึงการแข่งรถด้วยเราหาเส้นทางไหนต่อกับชีวิตครับ
ครับ เอาตามตรงเลยผมก็มองหาอะไรที่ผมชอบอีกละ
ครับ
ในณเวลานั้นอ่ะบีบีกันนะครับในเมืองไทยอ่ะกระแสกำลังมาแรงเลยเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ ไปซื้อมาลองเล่นก่อน
ครับ
แล้วก็เข้าไปลึกๆเรื่อยๆตอนหลังก็มาเปิดสนามบีบีเลย
โอ้โฮดีไหมครับ
สนามบีก็ดีครับเปิดใหม่ๆผมว่าแทบจะทุกอย่างมันดีหมดมันอยู่ในช่วงของกระแสเลย
ครับ ครับ
ครับผมเปิดสนามบีบีสนามแรกแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกไปเจอเพื่อนนะครับเขาเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แถบพันท้ายนรสิงห์
ครับ ครับ
ไอตัวโรงงานเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ indoor เนี่ยใหญ่เลย
อืม
ผมก็เลยคุยกับเขาแล้วก็หุ้นกัน ทำสนามบีบี indoor เป็นสนามแรกในเมืองไทยแล้ว
อืมโอ้โฮก็ยิ่งเติบโตสิครับ
ก็เปิด ก็ได้ครับเติบโตแล้วก็ไป นำ อุปกรณ์แต่งปืนบีบีนะครับจากฮ่องกงเอาเข้ามาเองเข้าไปดูเองสั่งเข้ามาขายเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
เป็นช่างเองคราวนี้ศึกษาเทคนิคการแต่งปืนต่างๆครับก็ ผมว่ามันก็ลึกอยู่พอสมควรครับจนได้ทำคอลัมน์ในหนังสือปืนเล่มหนึ่งครับเป็นคอลัมน์แต่งปืนบีบีกันนี่แหละ
โอ้ อืมรายได้ดีไหมครับตอนนั้นครับ
ดีครับ
อืม
ดีอยู่ช่วงหนึ่งจนมาถึงช่วงที่เขาห้ามเอาปืนบีบีกันเข้ามาพักหนึ่งครับ
อืม ครับ
ช่วงนั้นก็น็อกเลย
รู้สึกไงบ้างครับทุกครั้งที่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ
รู้สึกยังไงก็ ผิดหวัง
เสียดายไหมกับสิ่งที่ต้องทิ้งเพราะหลายๆมันรักด้วยนะ
ไม่เสียดายครับ รักด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่ผมก็ไม่เสียดายนะ
ครับ อา
ฮะคือมันเอาตรงๆมัน ไม่เสียดายหรอกครับคือทำไปแล้วอ่ะผมทำไปแล้วผมชอบแล้วแล้วได้ลงมือทำแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงผมไม่เสียดายครับ
อืม แต่คนที่บ้านสิครับนายทุนที่บ้านที่เขาคอยสนับสนุนเราเขาเห็นเราล้มลุกคลุกคลานอย่างงี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
ครับ เขาไม่เคยห้ามที่ผมจะทำอะไรนะครับแต่ถ้าเขามองดูแล้วมันไม่เข้าท่าเขาจะคอยเตือนอย่างพ่อผมอะทำธุรกิจร้านอาหาร
ครับ ครับ
มาตั้งแต่ผมเกิดเลย
ครับ
แม่ผมอะทำธุรกิจเสริมสวย
ครับ
ตั้งแต่ผมเกิดเหมือนกันเขาทำคู่กันมาอยู่อย่างเนี้ยร้านอาหารนะผมไม่คิดจะไปทำอยู่แล้วแล้วพ่อผมก็ไม่พูดอะไรเยอะหรอกพ่อผมเป็นคนพูดน้อยแต่แม่ผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมทำธุรกิจแล้วล้มเหลว
อืม ครับ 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 ครับ
แม่ผมจะบอกว่า ทำเสริมสวยสิ
หือนี่ฉีกแนวนะครับ
ใช่คือเขามองสำหรับแม่ผมอะเป็นช่างเสริมสวยมาตั้งแต่เขาสาวๆอะ
<chuckles> ครับ
แล้วเขาหาเงินกับตรงเนี้ยได้ดีครับมาตลอดเลย
คือแน่นอน
ในทุกสมัยเลยอะไม่สนเศรษฐกิจด้วยคือเขาก็ทำมาได้แล้วเขาก็มองว่าถ้าจะหาเงินอะสำหรับเขาอะเสริมสวยอะมันหาเงินง่ายเขามองว่าผมอะทำเสริมสวยได้นะคือก่อนหน้านี้สิ่งที่ผมทำอะ
ครับ อืม ครับ
ผมทำหาอาชีพที่ผมรักนะผมอยากอยู่กับสิ่งที่ผมรักแล้วหาเงินให้ได้กับมันผมคิดว่าผมจะมีความสุขมากกับเรื่องเนี้ยแต่พอมาอกหัก
ครับ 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 อือฮึ
3-4 รอบแล้วเนี่ย
ครับ
ถามว่าต้องหันไปหาเสริมสวยผมไม่ได้ชอบนะแต่อย่างเดียวที่หันไปคือมันได้เงิน
ครับ
ผมไปเรียนทั้งเสริมสวยทั้งเพ้นเล็บต่อเล็บต่อขนตาสักคิ้วนี่ผมไปเรียนมาหมดเลย
<chuckles>
ฮะแต่ช่วงนั้นเอาตามตรงกับสักคิ้วเงินดีที่สุดวันหนึ่งหลายพันนะครับบางวันเป็นหมื่นเลย
โอ้
ทำอยู่ได้2 ปีครับมันไม่ใช่ตัวตนแล้วช่วงนั้นอ่ะมันกำลังคาบเกี่ยวผมยังไม่ได้เลิกดีด้วยซ้ำแต่คิดแล้วล่ะว่าจะมองหาอย่างอื่นอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะ น้องชายผมมาบอกผมว่า เนี่ยเขาดูรายการไปเจอเหยี่ยว
อืม
คือน้องผมสนใจก่อนนะไม่ใช่ตัวผมเขาให้แต่เขาให้ผมมาไปช่วยดู
ครับ ครับ ฮะ
ว่ามันจะดีไหมอะไรเงี้ยฮะเขาพาไปที่ฟาร์มที่สระบุรีอย่างแรกอะลุคแรกเลยที่เห็นเหยี่ยวอะ
ฮะ
มันเท่ผมชอบลึกๆแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปอยู่
ครับ
กับชีวิตจะต้องเป็นเหยี่ยวนะ
ครับ
ทีนี้ก็มาได้คุยกันคือผมก็เริ่มมองว่าผมชอบละในเรื่องการฝึกแต่ผมคิดว่าผมทำได้ละแต่คราวนี้ผมด้วยประสบการณ์ที่ผ่านๆมาถ้าชอบเดี๋ยวเราก็ลงไปสุดอีกแต่คราวนี้พอลงไปสุดแล้วมันจะหาเงินยังไง
ครับ
พอเข้าไปปุ๊บก็มาคุยกันเขาบอกว่ามันมีธุรกิจอย่างแรกเลยอ่ะคือการออกโชว์ครับตามงานโชว์ตัวอย่างที่สองมันใช้ถ่ายโฆษณาถ่ายหนังอะไรก็ได้ด้วย
ครับ อืม
อย่างที่สามก็คือ ไปไล่พิราบในโรงงานอุตสาหกรรม
อืมครับ
แต่อย่างที่สามเนี่ยผมว่ามันทำเงินได้มากที่สุดผมคิดได้อย่างนั้นอ่ะกลับมานั่งทบทวนเดี๋ยว 2-3 วันผมก็ ลุยเลย
จากวันที่ตัดสินใจวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วนะฮะ
10 ปีแล้วครับ
ฝึกยังไงฝึกยากไหม
ก
วิธีการเริ่มต้นฮะ
็เอาง่ายๆนะครับถ้าไม่มีคนสอนอ่ะถ้าจะฝึกไม่ได้เลยดีกว่า
ครับอืม
ครับ คือบังเอิญพอผมเริ่มเนี่ยผมได้อาจารย์ดี
อ๋อคนจะฝึกเขาก็ต้องมีคนฝึกเราอีกทีครับอยากเห็นว่าฝึกเขาแล้วเขาทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวสาธิตการเรียกบินให้ดูครับเริ่มต้นครับผม
โอ้ดีเลยครับ โอ้โฮเดี๋ยวขอดูสักหน่อยครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาบินสาธิตให้ดูนะครับว่าเรียกบินนกเวลาทำงานเนี่ยมันประมาณไหนครับผม
นี่เหยี่ยวตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
ขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่งโอ้นี่ขวบหนึ่งตัวขนาดนี้แล้วเหรอครับ
ครับ เท่านี้ครับอายุออกจากรังมา4
อือฮึ
เดือนก็ตัวเท่านี้แล้วครับบินเลย
นกไม่สงสัยแล้วสงสัยคนเลี้ยงเนี่ยครับน้องชื่ออะไรนะครับ
<laughs>
อามิดครับ
อามิตเนี่ยครับอายุเท่าไรเนี่ยครับ
12 ปีครับ
โอ้โฮทำไมถึงมาสนใจฝึกเหยี่ยวครับ
ความชอบครับ
อืมก็ไปชอบได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เกิดมาก็เห็นพ่อเลี้ยงครับ
อ๋อพ่อเลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมครับฝึกยากไหมฝึกยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมนี่ฝึกมา คือมันต้องอายุเท่าไรถึงเริ่มฝึกอะครับ
คือนกพวกนี้ครับออกรังมาอายุ ประมาณสักเริ่มฝึกจริงๆก็4 เดือนฝึกได้แล้วครับ
ครับ
พอคือในอายุเขาตามธรรมชาติเนี่ยอายุ4 เดือนเขาจะออกจากรัง เริ่มหากินเองแล้วเราฝึกเขาได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อืม โอ้
ครับ
ดีงั้นเดี๋ยวไปลองดูดิว่าฝึกอะไรมาบ้างฮะ
ครับผม
ครับไป
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับว่า เวลาปล่อยนกออกไปเนี่ยเราเรียกกลับมาได้ไงแต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยเราปล่อยออกไปเนี่ยเขาก็จะไปไล่นกพิราบ
ครับ อืม
ตามหลังคาโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในงานของเขา
ใช่ครับในงานของเขาแต่ตอนนี้เราไม่มีพิราบเราสาธิตให้ดูเบื้องต้นก่อน
นะครับ แต่เขากลับแน่นอนใช่ไหมฮะ
กลับแน่ครับ
โอ้เดี๋ยวลองดูหน่อยฮะ
โอเคเปิดฮุด ครับเนี่ยครับพอขึ้นไปอย่างเงี้ย สมมติตรงเนี้ยถ้าเป็นหลังคาโรงงานเขาก็จะไล่พิราบไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ครับผมไล่จนพิราบมันพ้นละหมดละในบริเวณนี้ไม่มีละเราก็จะเรียกเขากลับมาเพื่อจะไปในที่ต่อไปที่เราจะต้องการไล่พิราบ
อืมอันนี้เรียกกลับมาไงฮะ
ครับ เอาครับ
โอ้ อย่างกับเครื่องบินบังคับเลยฮะ
<laughs>
<chuckles> นี่จะต้องเป็นคนที่ฝึกถึงจะทำได้ป่ะครับ
ไม่จำเป็นครับจริงๆพอฝึกแล้วอ่ะใครก็ได้
เอ้ย อย่างนี้ผมก็ทำได้
ได้ครับได้ครับ
ยากไหมฮะ
ไม่ยากครับลองดูเลย
จริงไหมฮะ
จริงครับจริงครับ
เฮ้ย
อันดับแรกนะ
อืม
เวลาพี่ถือนกใช่ป่ะ
ครับ
พี่เอาศอกติดตัวเลยครับพี่ให้ตรงเนี้ยสูงกว่าศอก มากน้อย
อืม
แค่นี้ถ้าพี่ต่ำปุ๊บมันจะเดินขึ้นนี่
ผมกำไว้แต่ว่าให้ปล่อยตอนที่สะบัด
ครับนี่นะเอาสองอันเนี้ย
ครับ
เข้านี่แล้วตอนพี่สะบัดพี่ก็ ปล่อยเลย
ป้าย โอ้แต่ว่ามือไปเร็วไปหน่อยนะฮะ
ครับไม่เป็นไรครับได้เหมือนกันเรียกลงเลยนะครับ
แต่ก็บินได้ฮะ
พี่ตอบเวท
โอ้โห เขา landing ดีมากนะฮะ
ครับ
โอ้แม่ใช้ได้เลยนะครับ
เมา
ขอบคุณมากเลยอามิตร โอ้โห
ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ <chuckles> แอบตื่นเต้นเหมือนกันว่าเรียกแล้วไม่กลับมาเลยฮะ
ไม่ต้องห่วงครับคือนกพวกนี้เขาถูกฝึกมาให้เขาคุ้นกับทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
ครับมันมีวิธีการฝึกของเขาอยู่
แสดงว่าเขารู้คำสั่งของเขา
ใช่ครับเขารู้คำสั่งของเขาแต่ว่ากับคนอื่นเนี่ยบินได้หมดตามคำสั่งที่เขาเคยฝึกมาแต่กับตัวเจ้าของเขาอ่ะมันก็จะพิเศษกว่าหน่อยเพราะเขารู้ใจกันอยู่
อยู่ ครับ ฝึกนานไหมครับอย่างนี้ฮะ
นกแต่ละตัวครับ ช่วงระยะการฝึกไม่เท่ากันเพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ
ครับ ครับ
อย่างเร็วที่สุดผมว่าประมาณเดือนหนึ่งครับอย่างช้าที่สุดอาจจะถึงครึ่งปีก็แล้วแต่คนฝึกแล้วแต่นิสัยนกด้วย
อืม โอ้ ครึ่งปีก็ถือว่าถ้ามองดูก็ไม่นานฮะแต่ก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ว่า ใช่สำหรับคนฝึกเป็นอ่ะมันถือว่านานแล้วปีแรกผมก็เริ่มจากฝึกเรียกบิน
ครับ
เอาไปล่าเหยื่อ
ครับ
ทั่วไป ปี2ผมก็เริ่มฝึกให้เขาไล่พิราบในโรงงานแล้วพอถึงช่วงปีที่3เนี่ยผมเพาะนกเองเลยก็คือจดฟาร์มที่นี่แหละครับ
ครับ คุณเคว่าทำฟาร์มด้วยทำที่นี่เลยเหรอฮะ
ที่นี่เลยครับ
ตรงไหนฮะ
นะฮะรอบๆนี่เลยครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาไปชม
อ๋อดีเลยครับ <chuckles> ครับ
ครับผม
ครับ นี่คืออะไรเนี่ยครับ
อันนี้เป็นกรงเพาะครับเป็นกรงเพาะอินทรี
ครับ
กับกรงนู้นจะเป็นกรงเพาะเหยี่ยว
ทำไมมันทึบขนาดนี้ครับ
เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยครับแล้วก็ยอมที่จะผสมพันธุ์และวางไข่
ครับ คือมันเปิดกรงโปร่งๆไม่ได้
ไม่ได้ครับเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยคราวนี้พอไม่ปลอดภัยเขาจะไม่ผสมพันธุ์กันละ
ครับที่ได้ยินเสียงข้างในนี่คือ
อันนี้คืออินทรีมงกุฎครับ
ครับ
ครับ African Crowned Eagle
นี่กี่ตัวฮะ
2ตัวครับผู้เมียอยู่ในนี้
สองตัว โอ้แล้วนู่นกี่ตัวครับ
อันนี้ครับเป็นกรงเพาะทำไว้สำหรับเหยี่ยวคาราคาร่าแต่คราวนี้ตอนนี้เรามีแต่ตัวเมียเรารอตัวผู้ครับ
เหยี่ยวคาราคาร่า คือจับทึบๆอย่างเงี้ยนานไหมครับกว่าจะได้เพาะพันธุ์ออกมาฮะ
ก็ คือแทบจะตลอดเลยดีกว่าอยู่อย่างเงี้ยครับนอกจากว่าปีไหนเราต้องการจะเอามาตรวจเลือดเอามาเช็คความแข็งแรงของเขาเงี้ยเราอาจจะออกมาข้างนอกแต่ก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับแล้วก็กลับไปอยู่เหมือนเดิม
ฮะ โอ้เราเลี้ยงเองก็ไม่เห็นต้องมาดูผ่านกล้องวงจรปิด
ครับ ใช่ครับ ครับดูผ่านกล้องวงจรปิดอย่างเดียวเลย
นอกจากเหยี่ยวกับอินทรีแล้วมีสัตว์ชนิดอื่นด้วยไหมครับ
ก็ตอนนี้มีทำลิงมาโมเสสแล้วก็มีพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกกิ้งก่าอีกัวน่าเต่า
แหม
อะไรเงี้ยครับ
คุณเคพลิกชีวิตมาทางด้านเรียกปศุสัตว์เลยนะ
<laughs> ครับผม
ครับ โหดูคุณเคเอาจริงเอาจังเลยนะฮะ
ครับผมนี่ครับกรงนี้ครับเป็นกิ้งก่าสายพันธุ์ไลโน่ครับ
ครับ
อันคู่นี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับนำเข้ามาผสมเอาลูก
ทำไมถึงไปสนใจเอามันมาเพาะพันธุ์มาเลี้ยงฮะ
เอาตามตรงนะหลักๆที่เนี่ยคือทำนกทำเหยี่ยว
ครับ
พวกนี้มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจอะครับราคามันดีก็เลยเอามาทำแล้วก็อย่างแรกต้องราคาดีก่อนอย่างที่สองคือต้องดูแลง่ายเอาครับ
ครับ อ๋อ โอ้นี่อะไรเนี่ยฮะ
อันนี้คือคาปิบาร่าครับ
ครับ
เป็นหนูยักษ์คาปิบาร่าคู่นี้อายุปีกว่ารอถึงอายุเขาครับนี่มันเป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียก็ตั้งใจเอามาเพาะเอาลูกเขา
ครับ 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 ลิงเลยครับ
ใช่ครับพวกนี้เป็นลิงจิ๋วครับลิงมาโมเสสก็มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งครับ
เออ
exotic ที่ทำเงินได้ดีเลยครับพวกนี้ครับพวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมด
ฮะ ครับ ครับ
ให้ลูกมาหลายข้อแล้วครับพวกนี้
ยากไหมครับในการที่จะศึกษาสัตว์แต่ละชนิดที่นำเข้ามาเนี่ย
มันไม่ยากครับจริงๆแล้วเขามีกลุ่มที่เขาเพาะเลี้ยงมานานครับเราก็ศึกษาเอาตามพวกนี้ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรยากครับของพวกนี้
อืม
จากตรงนี้ครับมันอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจล่าสุดของผม
ครับ
ที่ผมโอเคกับมันมากเลยตอนนี้คือไก่ชนครับ
เลี้ยงอยู่ในนี้ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับจะเป็นอีกฟาร์มหนึ่ง
ขอไปชมสักหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ครับผม
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
โอ้คุณเคนี่คือไก่ที่เลี้ยง
ใช่ครับ
กี่ตัวเนี่ยครับ
คือรวมๆทั้งฟาร์มตอนนี้ประมาณ300
ดูไม่เล่นเลยนะครับเพราะว่า
เอาจริงครับผมไม่เล่นครับ
เอาจริงเอาจังมากนะ ครับผมการเลี้ยงไก่ชนอย่างเงี้ยครับมีวิธีการดูแลรักษาหรือใส่ใจเขาแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นขนาดไหนฮะ
ไก่ชนเนี่ยเป็นสัตว์ที่เปราะบางที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมดที่
ครับ
ผมเพาะเลี้ยงนะมันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยเรื่องความสะอาดเรื่องอาหารการกินที่สำคัญต้องรู้จักสุขภาพเขาอะตลอดเวลาเลยคืออย่างตอนเช้าเราต้องเช็คไก่ทุกตัวละ
ครับ ฮะ
ว่าสุขภาพดีไหมเพราะว่าพวกนี้ครับเวลาเขาป่วยอะมีเวลาไม่เยอะที่จะรักษาเขาเปราะมากครับ
อืม โอ้ แสดงว่าการดูแลใส่ใจสัตว์แต่ละชนิดนี้มีความสำคัญ
สำคัญมากครับ
อย่างมีองค์ความรู้อย่างนี้เคยได้ไปแบ่งปันให้กับใครบ้างไหมครับบางคนก็อาจจะไม่รู้วิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องฮะ
อย่างเช่นที่ผมเคยหาทุนไปช่วยนะครับก็จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือนกน้ำบางพระครับอยู่ศรีราชาครับตรงนี้ผมก็หาทุนเข้าไปช่วยทำกรงอิสระปล่อยพวกนกล่าเหยื่ออะไรพวกนี้ครับเพื่อฟื้นฟูให้เขาบินได้เพื่อที่จะเอากลับไปปล่อยสู่ธรรมชาติอะไร
อืม ครับ อืม คุณเคเริ่มต้นจากการค่อยๆเลี้ยงนกเหยี่ยวนะครับทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดมาจนถึงวันนี้คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังครับ
อืมไม่ครับไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะคือถ้าเอาอะไรมาวัดอะครับคือถ้าจะใช้เรื่องตัวเงินผมยังไม่ถึงแน่นอน
ครับ
แต่ถามว่าผมมีความสุขทุกวันอะผมว่าผมถึงละ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ทำงานที่ตัวเองรักและมีความสุขแน่นอนจะต้องผ่านในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเคยเจออุปสรรคอะไรที่ทำให้เราท้อบ้างไหมครับ
มีก็นิดเดียวนะคือเอาตรงๆผมไม่มองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมอะ
ครับ
คือ
เรื่องอะไรที่ว่านิดเดียว
ก็มันก็มีบ้างคือผมก็เป็นคนธรรมดาเนอะเวลามันผิดหวังอะ
อืม ครับ
เรียกว่าท้อก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผมมันท้อแค่วันนี้แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นมากกว่าความท้อคือผมต้องคิดว่าผมจะทำอะไรต่อ
ฮะ อืม
คือสำหรับการสิ้นสุดของแต่ละอาชีพของผมอะ มันคือการเริ่มใหม่ทุกครั้งที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วการสิ้นสุดนั้นอะมันจะเป็นประสบการณ์ทำให้ผมก้าวอย่างมั่นใจในครั้งต่อๆไปของผมอะ
บางคนมองว่าสิ่งที่ทำมันเหมือนเป็นเขาเรียกการเพาะพันธุ์สัตว์เหมือนกระแสเป็นเฉพาะกลุ่มเล็กๆครับมองไหมครับว่าเหมือนอายุของธุรกิจนี้อาจจะไม่ยาวมากเราจะทำยังไงให้มันยั่งยืนนะครับ
เราจะต้องเข้าใจว่าธุรกิจที่เราทำถ้ามันเป็นเรื่องของกระแสมันจะได้เงินในช่วงหนึ่ง
ครับ
แล้วมันก็จะซาลงเรื่อยๆโดยที่คนทั่วไปมันเลี้ยงเยอะขึ้นมันก็จะกระแสมันจะซาลงสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องมองหาครับสัตว์เศรษฐกิจซึ่ง
ครับ ครับ
อาจจะเป็นสัตว์ชนิดใหม่คือเอาง่ายๆเราอาจจะต้องมองตลาดในกว้างๆแล้วต้องเป็นผู้นำเทรนหน่อย
ครับ ครับ
เอาเข้ามาทำหลายๆอย่างครับอย่าไปจมอยู่กับสัตว์แค่ชนิดเดียววันนี้เราเริ่มต้นจากเหยี่ยว
ครับ
อย่างเช่นเหยี่ยวกับงูเนี่ยครับสองอย่างเนี้ยที่เลือกงูมาเพราะอะไรเพราะว่ามันกินอาหารเหมือนกัน
ครับ
เราทำอาหารที่เก็บของไว้อาหารไว้สำหรับเหยี่ยวงูมันก็กินได้คือเราสามารถใช้อาหารเหมือนกันเลี้ยงสัตว์ได้หลายๆอย่าง
อาจจะเปลี่ยนสัตว์แต่ว่าระบบจัดการมันจะง่ายหน่อย
แล้วพวกเนี้ย ใช่มันจะง่ายแล้วมันจะหมุนเวียนครับคือวันหนึ่งพอเหยี่ยวมันดาวลงไปอย่างอื่นแรงขึ้นมาพอครบ
ครับ
3-4 อย่างมันกลับมาเดี๋ยวเหยี่ยวก็แรงครับมันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
เคยมองไหมครับว่าเดินไปถึงวันหนึ่งแล้วมันสุดจริงๆแล้วไม่ใช่อีกแล้วต้องมาหาอาชีพใหม่หาเส้นทางใหม่มองเผื่อไว้ไหมตรงนั้น
ครับ จากธุรกิจที่ผมเลือกมาไม่ว่าจะเป็นนกหรือจะเป็นอย่างล่าสุดคือไก่ชนเนี่ยเป็นธุรกิจล่าสุดแต่ผมว่าเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุดของผมที่มีตอนนี้บ้านเราเนี่ยทำกันมานานแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็การพัฒนาของสายพันธุ์ แล้วก็เรื่องของตัวเงินที่มันได้มาปีต่อปีครับจากอดีตจนปัจจุบันน่ะมันพัฒนาขึ้นเรื่อยแบบมันไม่เคยหยุดอ่ะต่อให้จะช่วงนี้ครับที่ผ่านมามีกระแสโควิดรุนแรงมากๆ
ครับ ครับ
เอาตรงๆในวงการไก่ชนไม่ได้สะเทือนสักเท่าไหร่นะครับ
คุณเคให้กำลังใจหน่อยสิครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเจอภาวะวิกฤตโควิดด้วยหรือเศรษฐกิจหลายๆอย่างที่มารบเร้าทำให้เขาอาจจะล้มลุกคลุกคลานต้องหาตนเองอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
จะมีวิธีแนะนำยังไงบ้างครับ
มองปัญหาครับทุกอย่างว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปัญหาเราต้องแก้ปัญหาที่มันเกิดกับเราทุกอย่างอ่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ให้กับเราไอ้ความเครียดความกังวลมันไม่เคยช่วยอะไรเรานะ มันจะทำให้เราแย่ลงเรื่อยๆถ้าเราแก้ไม่ได้จริงๆฮะ รีบทิ้งจำเป็นต้องทิ้งก็ต้องทิ้งครับอย่าไปยึดติด ทิ้งเมื่อไหร่ก็เริ่มใหม่เร็วขึ้นเท่านั้น
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
วันนี้คุณเคทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าการจะทำอะไรก็ตามควรทำได้หัวใจที่มุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเต็มที่เก็บเกี่ยวความผิดพลาดและข้อบกพร่องเพื่อนำมาปรับปรุงใช้และเดินไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกผู้คน
ไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะคือถ้าเอาอะไรมาวัดอะครับคือถ้าจะใช้เรื่องตัวเงินผมยังไม่ถึงแน่นอน
ครับ
แต่ถามว่าผมมีความสุขทุกวันอะผมว่าผมถึงละคือสำหรับการสิ้นสุดของแต่ละอาชีพของผมอะ มันคือการเริ่มใหม่ทุกครั้งที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วการสิ้นสุดนั้นอะมันจะเป็นประสบการณ์ทำให้ผมก้าวอย่างมั่นใจในครั้งต่อๆไปของผมอะ
อืม